สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สอง กรกฎาคมนะคะ คุณได้ สอง เหรียญกลับหัวส่วนเขาเป็น เก้า ดาบนะคะ วันนี้แฟนไม่ค่อยจะสบายใจนะคะ น่าจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้เขารู้สึกเครียด รู้สึกกดดันนะ ตรงเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องที่ว่าคุณสองคนทะเลาะกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวของเขาก็ได้นะคะ ตัวคุณมิถุนเองเนี่ยได้สองเหรียญขึ้นมากลับหัว เมย์มองว่าคุณน่าจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ที่ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันเกี่ยวกับตัวคุณโดยตรง หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ก็ได้นะ เมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ยมองว่าความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะคะ มีไพ่ take action นะคะ คุณไม่รีรออีกต่อไป ก่อนหน้านี้คุณอาจจะยังสับสนนะคะ ตัดสินใจไม่ได้หรือว่าไม่แน่ใจ แต่ว่ามาในวันนี้นะ ยิ่งเห็นแฟนเครียดเนี่ย คุณจะสามารถตัดสินใจได้ค่ะ แล้วก็เมื่อตัดสินใจแล้วอ่ะมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีขึ้นด้วยนะคะ มีไพ่ playfulness ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาดีๆ ก็จะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ